น้ำหวานบ่ว่างบ่ช่วงนี้ คือบ่เห็นตอบเฟซเขาเลย ฝึกงานอยู่บ่
แม่น ช่วงนี้ฝึกงานหนักแรง บ่ค่อยมีเวลา เป็นหยังสิบ่ติด ตอนเรามายังดีดีอยู่เลย น้ำมันหมดหรือเปล่า
5,000
5,000เลยบ่
ลดให้แหน่บ่ได้บ่ คนกันเองแหม
นี่กูก็ลดสุดๆแล้วเดะนี่ ลดหลายกว่านี้กูสิซื้ออะไหล่มาให้มึงเปลี่ยนเอาบ่ นี่เครื่องมือก็อยู่นี่นี่
มีอยู่1,000จ้ะ
เงินบ่พอก็ซ่อมบ่ได้ นี่ต้องไปซื้ออะไหล่ในเมืองมาเปลี่ยนให้ก็ยังว่า
เอ้า นี่4,000นี่ ใส่กับเจ้านี่ เป็น5,000พอดี
เกิบคือมีเงิน
มี YouTube เขาออก
อ๋อ ขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวเขาสิฟ้าวเอามาคืน
บ่เป็นหยัง มีก็จั่งคืนเขาก็ได้ดอก
บ่มีหยังดอก กูนัดบักตะไว้ว่าสิไปตีไก่กัน แม่งพอกูไปฮอด บอกว่าบ่มาแล้ว ผู้สาวมาหาว่าซั่น แล้วกูได้นัดอ้ายเขาเจ้าไว้หมดแล้วแหม เสียหมาเลยกู กูโคตรบ่มักเลยเดะ พวกเห็นแม่ยิงดีกว่าหมู่นี่
แล้วล่ะบ่พี่เอ คือโดนแท้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ให้เพิ่นเบิ่งให้อยู่
เอ้า น้ำหวาน
เอ้า รู้จักกันบ่
แม่น พี่เอ นี่เกิบเด้อ หมู่น้ำหวาน เกิบ นี่พี่เอเด้อ แฟนน้ำหวาน
แฟนติ
500
500อุ้ยอ้ายรถข่อยดีๆอยู่เด้นี่ข่อยใช้ซุมื้อแหม1,000ได้บ่
บ่500ละโอ้มึงสภาพรถนั่นนี่
โอ้ยอย่าว่า 500ข่อยพาเด็กน้อยเขารีสอร์ทซุมื้อรถคันนี้ข่อยขี่เขารีสอร์ทซุมื้อแหมมันยังใช้ดีๆอยู่เด้อ้าย1,000ซะ
500น่ะจะเอาบ่เอา
600ได้บ่
บ่เดี๋ยวแค่500นั่นล่ะ
650ได้บ่
บ่
550
500ไป500พอดีล่ะโอ้เบิ่งรถนั่นนี่
กดราคากูคักแท้ข่อยสั่งกิโลขายข่อยได้หลายกว่านี้ได้อ้าย
เอาไปสั่งกิโลขายที่ละไป
โอ้บ่บ่บ่โอ้ยเจ้าก็ใจฮ้อนแท้เอา500ก็500โอ้เตรียมพอดีเลยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้มีส่ำนั้นล่ะ
เอ้าคือได้ย่างมา รถไปไส
กูขายแล้ว
เรื่องจริง
กูสุดอีหลีช่วงนี้ กูก็เลยสิมาถามมึงไงว่ามึงสิเอาจั่งใดต่อกับ YouTube สิเฮ็ดต่อหรือบ่เฮ็ดก็บอกกูถ้าบ่เฮ็ดกูสิได้ไปหาเฮ็ดแนวอื่น
จักวะ กูเบิ่งลมก่อน
เออ จั่งใดก็บอกกูแล้วกัน น้องเจี๊ยบ เติมลมให้เด้อ
นั่นเด้อเติมเอา
อุ๊ยนั่นไปวะ แจ๋ว จักบาทช่างเจี๊ยบ
5 บาท
ติดไปก่อนได้บ่ร้อยเดียวเอง
5 บาทมึงยังสิติดกูอยู่บ่บักห่านี่
บ่มีเงินอีหลีข่อยสุดแฮงบ่เห็นบ่ข่อยขายมอไซค์อยู่นี่นี่เจ้าข่อยได้เอาจักรยานมาใส่เนี่ย
มึงอย่าสิมาตั๋วกูพันหมู่มึงนั่นเขาจ่ายค่าซ่อมรถให้ผู้สาวเขา 4,000 5,000 เขายังไม่จ่ายอยู่
ผู้ใด
กับบักเกิบนั่นเด้ กูเห็นว่าเงินยูทูบมีหยังออกสปอร์ตคักเนาะ
อีหลีบ่
กูสิตั๋วมึงหยังเสี่ยวมึงบ่
เกือบ
เอาบักภาคนี่5 บาทก็ติดกูไว้
เกือบ เกือบ ไปหมานบ่เกือบอ่ะ
เกือบบ่อยู่
มันไปใส่
ไปเตาถ่าน
มาก็พอดีเลยว่ะ กูว่าสิชวนเฮ็ด YouTube อยู่ อิหยังนี่
มึงเฮ็ดกับกูสิ
อิหยัง
แต่ว่าเงิน YouTube บ่ทันได้ออก มึงเอาเงินกูไปให้แม่ยิง ขนาดกูเป็นหมู่มึงมึงยังโกงกูได้อ่ะ นี่บอกคือสิ่งที่มึงเฮ็ดกับกูฮะ ต่อไปเนี่ย มึงบ่ต้องมายุ่งกับกู แต่กูก็สิบ่ยุ่งกับมึง ถ้ามึงเสียต่อนะ มึงก็เอาคนอื่นมาเฮ็ดบักกล้วย
เอ้า ไอ้เกิบ
ฮะ
เดี๋ยวนี้เจ้าเซาเฮ็ด YouTube แล้วบ่ข้อยคือบ่เห็นเจ้าอัปหยังลง YouTube เลย
เฮ็ดอยู่ อ้ายบ่ทันว่าง ว่าสิเฮ็ดต่ออยู่
ข้อยก็นึกว่าเจ้าเซาเฮ็ดแล้วข้อยเห็นไอ้ดำเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกรุงเทพตั่ว
ฮะ มื้อใด
มื้อนี้ล่ะว่างหั้นนี่ นั่นนี่บ่แม่นรถตู้เพิ่นสิออกไปแล้วบ่
ดำ เหี้ยเอ้ย ดำ บักดำ บักดำ กูขอโทษ
แล้วมึงยังคุยกับน้ำหวานอยู่บ่นี่
บ่ บ่ได้คุยกันโดนล่ะ
กูว่าสิบอกมึงอยู่ ว่าชีวิตจริงอะมันบ่คือละครเดะ เขาเป็นฮอดสาวพยาบาล เขามีอนาคต เขาก็ต้องเลือกคนมีอนาคตคือเขา มึงเป็นไผ ยูทูบเบอร์บ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งอะ มึงคิดว่าเขาสิเลือกมึงบ่ ปล่อยเขาไปละดีแล้ว โอ้ คนคือหลายแท้วะมื้อนี้
เอ้าเกือบดำเอ้ยมาตอนไหนวะนี่อู้2-3มื้อมานี่อ้ายขายดีแฮงว่ะลูกค้าส่วนมากมีแต่บอกว่ามาแต่ไอ้ตามมาจาก YouTube ของตัวว่ะ
พอดีมันเป็นงานปุ๋ย แต่ว่าอ้ายรับบ่ได้พอดีอ้ายรับเจ้าหนึ่งเข้ามาแล้ว ก็เลยเสนอช่องมูโตไป เขาก็สนใจอยู่
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมแบล็คกี้ อินดี้อีสานนะครับ เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันกินดีข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอีหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สนผู้ใดหากไผบ่พอใจ ต้องขออภัยในความอินดี้